ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีกำหนดการบางอย่างนะครับทุกคนก็มาดูแล้วกันนะครับว่ามันจะมีการแจกฟรีหรือว่าแจกนักเตะฟรีเพิ่มเติมตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับก็มันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกคนเมื่อเข้าเกมมานะครับนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของ Login Bonus นะครับรวมไปถึง Halloween Campaign ครับทุกคนก็คือรับฟรีเป็นทางฝั่งของไอเทม skill นะทุกคนหรือว่า skill training นะครับวันนี้ก็ login ทุกวันรับกันไปทุกวันอยู่แล้วนะครับ และต่อมาคืออันนี้ครับเป็นข่าวสารเพิ่มเติมครับทุกคนสำหรับ Reading in Match นะครับทุกคนแล้วก็มีเรียกคน Security Alert นะครับอันนี้คือเป็นการอัปเดตเพิ่มเติมคร่าวๆนะครับ และต่อมาทุกคนเรามาส่องดูที่แคมเปญอันนี้ทุกคนสำหรับ Halloween แคมเปญนะครับก็อย่างที่คุณทราบมาดีนะครับว่าวันนี้นะครับทุกคนจริงๆนะครับมันมีการระบุมาเกี่ยวกับกล่องดำนะครับทุกคนแต่ว่ายังไม่มีการแจกฟรีเพิ่มเติมใดๆเลยนะครับทุกคนสำหรับแคมเปญ Objective ก็ไม่มีนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเป็นแค่อันแจกฟรีกันเดิมๆนะครับทุกคนหรือว่าอันเก่าๆนั่นเองนะครับ ก็คือนี่ทุกคนจากก่อนหน้านี้นะครับมีการระบุมานะครับว่าอาจจะเป็นกราเบียลมาติเนลลี่นะครับทุกคนที่จะอยู่ในกล่องดำอันนี้นะครับแต่ก็มีการระบุมานะครับว่าอยู่ในช่วงระยะเวลา 30 ตุลาจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับสำหรับวันนี้ก็คือเป็นวันที่ 1 แล้วนะครับซึ่ง ยังไม่มีการแจกฟรีเพิ่มเติมใดๆเลยนะครับมีแค่ 100 coin ก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ ก็คาดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามันก็กำลังจะสิ้นสุดแคมเปญแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มันเลยช่วงเวลาของวันนี้แล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็คือเป็นวันที่1นะครับระยะเวลาก็มีการระบุมานะครับว่าตั้งแต่วันที่ 30 ถึงวันที่1นะครับซึ่งวันนี้วันที่ 1 ผ่าน9โมงเช้ามาแล้วก็คือยังไม่มีการแจกฟรีใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับนี้ก็คาดว่าน่าจะต้องรอแคมเปญต่อไปมาแทนที่แล้วนั่นเองนะครับนี่ทุกคนสำหรับอีเวนต์ต่างๆก็คือยังไม่มีนะทุกคนเพราะว่าเป็นเพียงแค่อีเวนต์เดิมๆเท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแหละครับว่าใครที่รอมาติเนลลี่อยู่นะครับก็คือ ก็ยังไม่มีการแจกฟรีในช่วงนี้นะครับผมอย่างไรก็ตามก็คือต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับบางทีโคนามิอาจสับขาหลอกนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ที่แน่ๆที่เราได้มาแล้วคือนี่คนการแจกฟรี 100 eFootball Coin นั่นเองนะครับนี่ก็คือใครที่ล็อกอินเข้าเกมในช่วง 2-3 วันนี้นะครับก็จะได้รับฟรีทุกคนอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เนี่ยผลก็มีใครเข้าไปแล้วรับฟรีกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ รวมไปถึงแคมเปญของ Black Friday ทุกคนอันนี้ก็คือยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็สำหรับปีที่แล้วก็คือเพิ่มมาในช่วงของกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือเป็นเพียงแค่ต้นเดือนนะครับ ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ากลางเดือนหน้านะครับหรือว่ากลางเดือนนี้นะครับทุกคนจะถูกเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่ใช่อันนี้นะครับคนก็ต้องรอแคมเปญใหม่เช่นกันนั่นเองนะครับ ก็ทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าในส่วนของการแจกฟรีเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็คือยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับทุกคนมีแค่อันเดิมๆเท่านั้นนะครับ ส่วนหลังจากนี้นะครับต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าจะมีแคมเปญไหนเข้ามาแจกฟรีรูปแบบไหนกันบ้างนี่ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.